อยากกินมานานละ
กับร้านนี้เลยร้านส้มตำลับๆตำบลดงบัง ร้านตำนัวอีนุ้ยหน้าแน่น
น่ากินมากเลยว่ะ จัดจ้านมากหอมสุดๆปลาร้าดีจะกินหอยเชอรี่ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยกินเลย อร่อยเฉย ปูม้า อืมสดจริงปูม้าดี สมใจอยาก
อันนี้ปูเป็น signature ของร้านเลยร้านเราจะใช้เป็นปูกล่องโดยเฉพาะมาโดยตรงจากทะเลเลย แล้วก็ไปรอรับเอานะคะ
นี่นี่มีหมึกกรอบหมึกกรอบเขาบอกว่าเมนูใหม่เขาเพิ่งตำตำหมึกกรอบ โคตรเข้าเลยใครมานะสั่งตำหมึกกรอบได้เลยอร่อยจริงอันนี้เป็นตำหน้าแน่นเซตพิเศษคือมีปูม้าด้วยสองร้อยห้าสิบเราอยากกินหลายอย่างเลยสั่งมาเลยทีเดียวไก่นะต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่าเขาจะทอดเตาฟืนรอ ทอดดีจริง ข้างในแบบฉ่ำหนังกรอบชิ้นละยี่สิบบาทไก่น้ำปลาของแท้ทอดจากเตาฟืนอร่อยอร่อยมากไข่เจียวแบบเหมือนแม่ทำให้กิน ไข่เจียวกับข้าวเหนียวมันเป็นอะไรที่ดีมากตอนเด็กนะถ้าวิ่งเล่นหนักๆนะไข่เจียวเนี่ย แล้วปั้นข้าวเหนียวยัดใส่ปากนี่มันได้ feel นั้นลาบร้านนี้แห้งจริงคั่วแห้งๆเลย ดีเลยหมูนุ่มมากเข้าเนื้อสุดๆ เลิศคุ้ม คุ้มที่ได้แวะมาราคาไม่แพงด้วยประเด็น
ใครกำลังมองหาร้านส้มตำแซ่บๆ อร่อยแบบนัวๆ วัตถุดิบคัดแต่ของสดๆ มาเสิร์ฟ อย่าลืมแวะมาร้านนี้เลยตำนัวอีนุยหน้าแน่น รับรองไม่ผิดหวัง